เต๋อฉันทวิชช์โพสต์แล้วหลังใหม่ดาวิกาลั่นข้อความเศร้ากลางทวิตเตอร์ทำแฟนๆจับตาเลิกหรือไม่ ปรัชนี มีคำตอบ เรียกได้ว่าถือเป็นนางเอกเอวบางร่างเล็กที่ฮอตเอามากๆสำหรับสาวใหม่ดาวิกาที่มีผลงานละคร ภาพยนตร์และโฆษณาออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ และตอนนี้บอกเลยว่าหัวใจก็ไม่ว่างแล้ว เพราะกำลังคบหาดูใจกับหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์มานานกว่าสี่ปีแล้ว และเมื่อเธอได้ออกมาเคลื่อนไหวทีไร ก็มักจะกลายเป็นที่ฮือฮาทุกครั้ง กระทั่งล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อใหม่ดาวิกา ได้ออกมาทวิตข้อความเศร้าผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า ถ้ามันหมดใจแล้วอะมันหมดจริงๆนะ ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับที่เข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างมากมาย อีกทั้งยังมีชาวเน็ตโยงอีกว่าที่สาวใหม่ โพสต์แบบนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักกับหวานใจอย่างเต๋อฉันทวิชช์หรือไม่ เต๋อโพสต์แล้วหลังใหม่ลั่นข้อความเศร้า ล่าสุดด้านของหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพผ่าน ไอ จี Story ในทันที โดยเป็นภาพที่สาวใหม่ดาวิกาถือลูกโป่งสีเหลืองพร้อมกับแท็ก ไอ จี ของใหม่อีกด้วย เรียกได้ว่าโพสต์เดียวรู้เรื่อง และเป็นเครื่องยืนยันว่าทั้งคู่นั้นยังรักกันดี ไร้ปัญหากันอย่างแน่นอน